สวัสดีครับ ผม นายชัยชนะยิ่งรัตนสุขนะครับทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมโรงเรียนขัติยวงษานะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับ ก็เด็กเราก็สามารถเล่นตาม รูปแบบตามเกมนะครับที่ โค้ชนะครับเป็นผู้วางแผนเอาไว้นะครับ ก็ เราก็ต้องเล่นนะครับ ให้ได้3แต้มในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะมีลุ้นในการ ทวงแชมป์นะครับกับศรีสมเด็จนะครับ วันนี้เราก็ทำได้ตามเป้าหมายของเรานะครับ ทุกอย่างนะครับ เด็กๆก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ผลออกมาเราก็เก็บชัยชนะได้ ส่วนผู้แข่งขันเรานะครับ โรงเรียนจันทรุเบกษานะครับ ก็ถือว่ามีมาตรฐานนะครับในการเล่นนะครับคงเส้นคงวานะครับ วันนี้ก็สู้กันอย่างสนุกสนานตื่นเต้นครับ ขอโค้ชหน่อย
ครับสวัสดีครับผมนายบารมีดีเลิศครับก็เป็นนักศึกษาฝึกสอน ที่โรงเรียนขัติยะวงศาครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมชื่นชมเด็กของ จันทรุนะครับที่เล่นได้แบบ โหเล่นได้เยี่ยมมากครับแต่ว่าเด็กของขัติยะชุดนี้ผมยอมรับว่าเป็นเด็กของ พ่ออ้วนกิตติพงศักดิ์ซึ่ง ผมตอนเล็กแรกผมได้ทำงานอยู่กับพ่ออ้วนอยู่แล้วก็มีพ่อหนุ่ยดูแลนะครับแต่ว่า ในมันเป็นระบบราชการพ่ออ้วนก็เลยได้ไปประจำการอยู่ที่รวผมก็เลยแบบ ได้ดูแลช่วยทีหลังนะครับ ว่าพ่ออ้วนทำมาดีครับไม่ใช่เด็ก ผมแค่มาดู <laughs> แลต่อแค่นั้นเองครับก็ชื่นชมเด็กทั้งของ จตุนะครับของจันทรุนะครับแล้วก็เด็กของขัตติยะของพวกเราด้วยนะครับที่ทำเต็มที่ครับขอบคุณครับ